สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาปล่อยสกุชี่กันนะคะทุกคน อันนี้ก็คืออาจจะไม่ได้มีของใหม่เข้ามาเพิ่มนะคะ เพราะว่าของใหม่อ่ะมันจะเข้าประมาณอาทิตย์หน้านะคะทุกคนเดี๋ยว ปล่อยเพิ่มอีกทีอาทิตย์หน้าเนอะอันนี้ก็คือเหมือนมาอัปเดตของที่มันยังมีพร้อมส่ง แล้วก็อาจจะมีมาเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่นะ ก็มีเพิ่มมาเล็กๆน้อยๆแหละทุกคนไม่ได้เพิ่มมาเยอะเนาะ นี่นะคะ ช่องทางการรับเงินมีโอนธนาคารไทยพาณิชย์กสิกร แล้วก็มีรับเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ค่าส่งลงทะเบียน 30 บาท EMS 50 แล้วก็ปลายทาง 60 บาทนะคะ ตามนี้เลยนะ สนใจชิ้นไหนก็คือสามารถแคปภาพเข้ามาสั่งได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่อย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเยลลี่นะคะ เยลลี่ลูกตา ลูกโลกแตงโม แล้วก็มีลูกเป็ดนะ อันนี้ราคาลูกละ 15 บาทนะคะ ซื้อ 3 ลูก 40 บาทนะ จากปกติก็คือ 45 บาทนะคะ ประหยัดมากๆเลย แล้วก็คุ้มมากนะคะ อร่อยทุกแบบเลยนะ อันนี้จะเป็นลูกตานะคะ จะเป็นไส้ลิ้นจี่ อันนี้เป็นไส้แตงโม อันนี้ไส้พีช อันนี้ไส้บลูเบอร์รี่นะ นี่นะคะ อย่างต่อมานะคะ ทุกคน ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ die cut นะคะ ทุกคน อันนี้ราคาแผ่นละ 2 บาทนะ แต่ว่าถ้าใครเอาแบบเป็นซองอย่างนี้นะคะ ก็คือซองละ 20 บาทนะคะ ได้แถมซองไปด้วยนะ คุ้มมากนะคะ แล้วก็น่ารักทุกแบบทุกลายเลย นี่ดู อันนี้เป็นแบบ die cut นะคะ ก็คือสามารถลอกออกมาแปะได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นสกุชี่กันบ้างเนาะ อันนี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะของ Hello Kitty นะคะ ตัวนี้จะไม่มี tag นะ ลายเส้นปี 2018 นะคะตำหนิโหดมากตัวนี้ โหดมากๆนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น headband น้องแมวนะคะ เป็นของแบรนด์นิกนะ NIC ก็จะมีลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ตำหนิน้องจะเป็นแบบแตกๆแบบนี้เลยนะคะ ก็มีข้างหลังด้วย นี่นะทุกคน ต่อมานี้จะเป็นขนมปังดอกซากุระนะคะ เป็นของแบรนด์ชิบินะ ตำหนิก็คือโหดมากๆนะคะ แล้วก็น้องไม่มีแพ็กเกจด้วยนะคะ เนื้อคือปังมาก เนื้อคือดีมาก เนื้อดีมากๆเลยอะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นน้องกวางนะ เป็นของสมูชิมูชินะคะ เท่าที่ดูก็คือตำหนิน้อยมากๆเลยนะทุกคน มีแค่แบบตรงนี้ตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่เยอะนะ ต่อมาตัวนี้จะเป็นไอติม Hello Kitty นะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นบันยูนิคอร์นนะคะ อันนี้จะมีตำหนินะคะ นี่นะ คือเนื้อดีมากๆนะคะ ตัวนี้ เห็นไหม แล้วก็กลิ่นหอมมากๆ กลิ่นคือดีสุดๆเลยทุกคนอันเนี้ย ต่อมานะคะนี้จะเป็นโมจิซิลนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตำหนินะ ประมาณนี้เลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะ ชิ้นต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นน้องแมวนางเงือกนะ ก็จะมีลายเส้นนะคะตำหนิก็จะเป็นแบบนี้เลย ทุกคน นี่นะคะ ต่อมานี้จะเป็นป๊อปคอร์นนะคะทุกคน ตำหนิก็จะมีตามนี้เลยนะคะ เป็นแบบรอย crack ๆตรง ถังป๊อปคอร์น เนื้อดีมากๆนะคะ ตัวนี้ราคาถูกมากด้วยนะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นยูนิคอร์น อันนี้ก็จะเป็นตำหนินะคะ แบบนี้เลย กลิ่นหอมแบบ ฟรุตตี้นะคะทุกคนแบบผลไม้รวมอะไรแบบเนี้ย หอมมาก ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นนกของ iBloom นะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบสุ่มเอานะคะ ตำหนิก็จะมีตรงนี้นะคะ มีข้างหลังนิดๆหน่อยๆนะ อันนี้จะเป็นลายเส้นนะคะ เนื้อดีมากๆ เนื้อคือปัง น่ารักมาก ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นน้องหมาเฟรนชี่ของชวานะคะ เป็นเฟรนชี่ซาลอนนะ ก็จะมี2ชิ้นนะคะ มีเป็นสีขาวแล้วก็สีส้มนะ ตำหนิก็จะเป็นรอย crack ทั้งตัวนะคะ เหมือนกันทั้ง2ชิ้นนะ เนื้อดีมากๆนะคะ สภาพก็ค่อนข้างโอเคนะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นรอย crack เหมือนกัน สโลนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็น น้องแฮมสเตอร์นะคะ เป็นแฮมสเตอร์ Popular จะเป็นแพ็กเกจนะคะ นี่คือตำหนินะทุกคน แต่เนื้อน้องก็คือดีมากๆนะคะทุกคนดู อันนี้คือตำหนินะ นี่เนื้อดีมากนะคะ บีบฟินบีบมันมาก ซื้อไปบีบเล่นนะทุกคนนี่คุ้ม ต่อมานะคะนี้เป็นเห็ดนะ แบบ เป็นแบบนี้ทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นแบบเสือหรือแมวไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้จะมีลายเส้นนะคะ อันนี้เนื้อจะนิ่มๆแน่นๆนะคะ แรนะ ตัวนี้หายาก ต่อมาน้องจะเป็นตัวไอติมนะคะอันนี้แรมากลายเส้นปี 2013 เลยนะ นี่ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นยูนิคอร์นบันนะคะ อันนี้คือ ใหม่นะทุกคน อันนี้ไม่มีตำหนิเลย แต่ว่าแพ็กเกจน้องแบบเก่าไปหน่อย เนื้อดีมากนะคะตัวนี้ ต่อมาเป็นโพลิบันนะคะ ชิ้นแบบค่อนข้างใหม่เลยนะ แบบน้องขาวจั๊วเลย ตำหนิก็จะมีตรงแตกๆแถวๆนี้นิดๆหน่อยๆนะคะ ตรงนี้อีกนิดนึง ต่อมาตัวนี้จะเป็นกระต่ายไอบูมนะคะ ตำหนิก็ประมาณนี้นะ ต่อมาตัวนี้จะเป็นพับแกะนะคะ เป็นของ iBoom ตำหนิน้องก็จะมีแตกๆแถวๆหน้านิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่เยอะไม่โหดนะ ราคาก็คือดีมากๆตัวนี้ เราเห็นเขาขายกันแบบแพงมากๆเลยนะ น่ารักมาก ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นน้องหมีอยู่บนแบบภูเขาไฟฟูจิ แล้วก็บนก้อนเมฆนะคะ อันนี้ก็ยืนหนึ่งเรื่องความน่ารักเหมือนกัน ตำหนินะคะ ต่อมาตัวนี้จะเป็นแอปเปิลของ iBoom นะคะนี่ สภาพค่อนข้างใหม่นะคะทุกคนแต่ว่าแพ็กเกจมันยับมันเลยดูแบบดูเก่าดูแบบ ดูเก่านั่นแหละ แต่ความจริงน้องใหม่มากเลยนะ ต่อมานะคะตัวนี้จะเป็น อัลปาก้านะคะของไดโซ นี่นะคะมี2สีนะอันนี้ก็คือใหม่มากๆไม่มีตำหนิเลยนะคะ ชิ้นแรกจะเป็นสีขาวเนื้อดีนิ่ม slow นะแพ็กเกจก็คือยังไม่ได้แกะเลยยังอยู่ในซีลอยู่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีชมพูนะ ต่อมาตัวนี้จะเป็น มาการองนะคะน่าจะมาการอง นี่อันนี้เป็นตำหนินะคะเป็นของ iBoom นะคะ มีแพ็กเกจแล้วก็มีถุงสุ่มครบนะ มี ball chain ด้วย ต่อมาอันนี้จะเป็นครัวซองนะคะเป็นสีกาแล็กซี่เป็นของ iBoom นะทุกคนนี้น่ารักมากเป็นแบบมินิครัวซองอะ ตำหนิน้อยนะคะ ต่อมานี้จะเป็นไดโนเสาร์นะ ของ iBoom นะคะนี้สภาพดีมากๆแล้วก็ชิ้นใหญ่น่ารักมากทุกคน นี่เนื้อดีมากเลยนะ ต่อมาอันนี้จะเป็นโดนัทวัวนะคะ นี่นะ เนื้อดีนิ่มสโลนะคะทุกคนมันจะเป็นแบบอยู่ในกล่องอะ ซึ่งมันแกะยากนะคะมันแบบแกะหลายที่มากแล้วก็เลยไม่แกะนะ ต่อมาอันนี้จะเป็น โดนัทนกฮูกนะคะ อันนี้ตำหนิโหดนะขอย้ำเลยว่าตำหนิโหด แต่ก็ไม่มีตรงไหนแบบฉีกขาดหรือขาดครึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะก็คือเป็นรอยแคกปกติ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นนางเงือกนะคะเป็นของแบรนด์เล่ยเล่ย เนื้อดีมาก ต่อมาตัวนี้จะเป็นมะม่วงนะคะของคิวตี้ ตรงนี้จะมีลายเส้นนะ ตำหนิก็คือเป็นรอยแคกแบบเล็กๆแบบเนี้ยทุกคนแล้วก็เป็นเปื้อนๆกาวตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ต่อมานะคะตัวนี้จะเป็นแอปเปิลเขียวนะเป็นของคิวตี้ มีลายเส้นข้างล่างนะคะตำหนิก็เป็นแตกๆ แล้วก็ตำหนิตรงนี้ด้วยนะ เนื้อดีมาก ต่อมานะคะนี้เป็นบิงซ่านะ เป็นบิงซูหมี ต่อมาตัวนี้จะเป็น ว้าวบันนี่นะคะ เป็นน้องกระต่ายสะพายกระเป๋าแบบไปโรงเรียน น่ารักมากเลยนะ ชิ้นต่อมาตัวนี้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์น้องแมวนะคะ นี่ ตัวนี้คือเนื้อดีมาก ตำหนิก็ค่อนข้าง น้อยนะคะ เนื้อคือปังมากทุกคนตัวเนี้ย